อย่าล้มเลิกเด็ดขาดถ้ายังไม่ถึงความสำเร็จค่ะ มาดูตัวอย่างเรื่องที่เกิดขึ้นจริงเรื่องนี้กันค่ะ ในช่วงยุคสงครามโลกนะคะ ในอเมริกามียุคหนึ่งค่ะที่เรียกว่ายุคตื่นทอง เรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นกับดาร์บี้ซึ่งเป็นเพื่อนของท่านนโปเลียนฮิลค่ะ ดาร์บี้ก็สนใจในการที่จะขุดเหมืองแร่ทองคำดังนั้นเขาเนี่ยจึงได้ไปซื้อผืนดินที่หนึ่งนะคะในเมืองที่มีการขุดทองกันนะคะ และในช่วงแรกที่ดาร์บี้เริ่มทำการขุดทองก็คือเขาทำอยู่คนเดียว ใช้วิธีการแบบบ้านๆแบบตัวเขาทำเพียงคนเดียวนี่แหละ เขาก็เริ่มขุดไปเรื่อยๆค่ะ พอเขาเริ่มขุดไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยสักประมาณ 2-3 อาทิตย์เนี่ยเขาก็เริ่มเจอทองคำค่ะ และพอขุดไปอีกก็เจอทองคำเพิ่มขึ้นอีกค่ะ เขารู้สึกดีใจมากเลยอะว่าเฮ้ยเขาต้องรวยแล้วอะครั้งนี้มันจะทำให้เขาร่ำรวยได้มากๆเลย เขาดีใจมากเขาจึงรีบเอาทองที่เขาขุดได้เนี่ยไปขาย และรีบนำเงินเหล่านั้นกลับไปบ้านเกิดของเขาค่ะ ซึ่งอยู่ต่างเมือง และรีบเล่าให้พ่อแม่พี่น้องญาติๆแล้วก็ชาวบ้านละแวกนั้นฟัง ทุกคนที่ได้ยินนะคะ รู้สึกดีใจไปกับดาร์บี้ด้วยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นโอกาสของเขา เพราะว่าดาร์บี้เนี่ยเปิดโอกาสให้กับคนเหล่านั้นได้ร่วมหุ้นแล้วก็ร่วมทุนกับเขาด้วยนะคะ แล้วก็มีคนหนึ่งคนนั่นก็คือคุณอาของเขาค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็เข้ามาร่วมหุ้นกับดาร์บี้ด้วยทันทีค่ะ พร้อมกับมีชาวบ้านแล้วก็ญาติๆต่างๆเนี่ยที่ระดมเงินเข้ามาร่วมหุ้นในครั้งนี้ด้วย ดังนั้นทั้งคุณอาแล้วก็ดาร์บี้นะคะ ก็มีเงินเพิ่มขึ้นมา แล้วก็มีเงินทุนสำหรับซื้ออุปกรณ์ซื้ออะไรต่างๆที่ทันสมัยมากขึ้น เรียกได้ง่ายๆว่าครั้งนี้จะเอาจริงเอาจังในการขุดทองให้เป็นล่ำเป็นสัน กะว่าครั้งนี้รวยแน่นอนนะคะ ดังนั้นทั้งดาร์บี้แล้วก็คุณอาเนี่ยก็กลับมาที่เหมืองทองด้วยความหวัง พร้อมกันกับแบกความหวังของผู้คนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ญาติๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใน EP 2 นะคะ ฝากทุกๆคนที่ชอบนะคะ กดทุกๆปุ่มข้างๆด้านขวาทุกปุ่มเลยนะคะ กดติดตาม กดหัวใจ กดไลค์ กด repost กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ใน EP 2 ค่ะ